ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เหตุทิมายะ
เหตุทิมายะ
อุปริมายะ
อุปริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กปะนะ
กปะนะ
คิริสมิง
คิริสมิง
ปัตถเก
ปัตถเก
มหากัสสเปนะ
มหากัสสเปนะ
หาปิตัง
หาปิตัง
พุทธปุรังคทาตุง
พุทธปุรังคทาตุง
ศิรสานามามิ
ศิรสานามามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่ง
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่ง
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์
และพระอริยสงฆ์
เป็นที่พึ่งทุกชาติไป
เป็นที่พึ่งทุกชาติไป
ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อม
ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อม
บูชาพระคุณของ
บูชาพระคุณของ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทรงเสียสละบำเพ็ญบารมี
ทรงเสียสละบำเพ็ญบารมี
นับชาติไม่ถ้วน
นับชาติไม่ถ้วน
เพื่อตรัสรู้
เพื่อตรัสรู้
พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ประกาศธรรม
ประกาศธรรม
นำเวไนยสัตว์
นำเวไนยสัตว์
ออกจากสังสารวัฏ
ออกจากสังสารวัฏ
เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
พระบริสุทธิคุณ
พระบริสุทธิคุณ
และพระปัญญาธิคุณ
และพระปัญญาธิคุณ
พร้อมกราบพระธรรม
พร้อมกราบพระธรรม
และพระอริยสงฆ์
และพระอริยสงฆ์
ขออานิสงส์ผลบุญนี้
ขออานิสงส์ผลบุญนี้
พึงเป็นปัจจัย
พึงเป็นปัจจัย
ให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ในกาลอันควร
ในกาลอันควร
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
ขออุทิศกุศล
ขออุทิศกุศล
ผลบุญให้แด่ท่านผู้มีพระคุณ
ผลบุญให้แด่ท่านผู้มีพระคุณ
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
เทพพรหม
เทพพรหม
ที่เมตตา
ที่เมตตา
ปกปักคุ้มครองรักษา
ปกปักคุ้มครองรักษา
ข้าพเจ้าและครอบครัว
ข้าพเจ้าและครอบครัว
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดจนท่านที่
ตลอดจนท่านที่
ขวนขวายในกิจ
ขวนขวายในกิจ
ที่ชอบในการดำรงรักษา
ที่ชอบในการดำรงรักษา
ไว้ซึ่งประเทศชาติ
ไว้ซึ่งประเทศชาติ
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
และองค์พระมหากษัตริย์
และองค์พระมหากษัตริย์
ทั้งที่เป็นมนุษย์
ทั้งที่เป็นมนุษย์
และอมนุษย์
และอมนุษย์
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ดังกล่าวนั้น
ดังกล่าวนั้น
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความสุข
ความสุข
ทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
ทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ